หนึ่งวันกับการเป็นที่ปรึกษาด้านการตลาดจีนทำอะไรบ้าง
ต้อง มาค่ะ
คลิปนี้กวาดพาไปทำงานกันสวัสดีค่ะ
สวัสดี
วันนี้กวาดมีออกกองพอดีเลยมาถ่าย vlog ทำงานให้ดูกันนะลืมไปว่าวันนี้วันหยุดนะ
คะ
รถไม่ติดเลยทางด่วนขึ้นฟรีด้วยเดียวก็ถึงแล้วค่ะ
แป๊บ
วันนี้เป็นงาน
ค่ะ
joy event นะเลยแอบไปทำเล็บเตรียมมาด้วยสวยๆจากนี้เลยค่ะเตรียมสคริปต์ให้
เริ่ม ค่ะ
influ จีนเอาไว้เช็คตอนถ่ายทำคลิปนี้บีฟมาว่าต้องเป๊ะนิดนึงนะคะ
คลิป
เลยต้องช่วยนางหาเสื้อผ้าหน้าผมให้ดูดีนิดนึง
คะ
เพราะปกติแล้ว
เพราะ
influ จีนจะแต่งตัวมาชิลมาก แต่ไม่ได้ค่ะงานเราต้องเนี้ยบเป๊ะเท่านั้นลูกค้าเจ้านี้น่ารักกับกวาดมาตลอดเลยนะ
มาก ค่ะ ลูก
เริ่มต้นเช้าวันถ่ายงานด้วย
นะ
Starbucks ให้ตลอดเลยปกติถ้ามีถ่ายงานกว่าจะคอยช่วยประสานงานตั้งแต่รับบีฟแปลสคริปต์จนถึงดูแลหน้างานตอนออกกองต้องถ่ายตรงไหนห้ามถ่ายโดนตรงไหนด้วยนะกับทีมจะคอยอยู่ช่วยล่ามไทยจีนระหว่างลูกค้ากับ
ปก มา กว่า
influ จีนประกบตลอดการทำงานเลยนะนอกจาก
นอก
influ ที่ต้องเป๊ะแล้วกว่าจะ
ทั้ง
request ให้เขามีตากล้องมาถ่ายให้ด้วยนะดีแสงสีถ่ายเสร็จก่อนแยกย้ายก็ต้องมีการเช็คฟุตกันก่อนด้วยค่ะว่าที่ถ่ายไปโอเคไหมต้องเพิ่มมุมไหนอีกหรือเปล่าโอเคแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านค่ะอีกไม่กี่วันจะวาเลนไทน์แล้วนะ
มุม เลิศ ค่ะ เท่า ค่ะ
บริษัทเลยส่งช็อกโกแลตมาให้แต่ต้องมารับที่ร้านเองคุณเพื่อนๆพี่ๆลูกค้าที่น่ารักวางใจให้กวาดได้เป็นที่ปรึกษาด้านการตลาดจีนนะคลิปนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเล็กๆในการทำงานของกวาดน่าจะพาไปเที่ยวไหนอีกอย่าลืมกดติดตามกวาดไว้นะ
ขอบ คะ คลิป